สวัสดีค่ะนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะพามาชมบ้านนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านก่อนนะคะ คือหน้าบ้านจะมีต้นตาลคู่นะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเพื่อนบ้าน แล้วก็มีท้องทุ่งนาตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงมาจากถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ 3365 ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่มีรถประจำทางผ่านนะคะ ก็คือกรุงเทพหนองหญ้าไซด่านช้างก็คือสามารถที่จะมาลงตรงทางเข้าบ้านเราได้เลยนะคะ แล้วก็คือในตัวบ้านเนื้อที่ทั้งหมด 200 ตารางวานะคะ ในราคาอยู่ที่ 799,000 บาทโฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนนะคะ และเดี๋ยวเอพาไปเจอกับเจ้าของบ้านให้เขาพาดูรอบๆบ้านนะคะ บ้านหลังนี้คือจะมีสวนนะคะ คือสวนไว้ให้ลงไว้บ้างแล้วนะคะ